เอาละค่ะสำหรับวันเขาเรียกว่าวันพิพิธภัณฑ์ไทย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางกรมศิลปากรค่ะ เขาก็จะเปิดพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติและอุทยานประวัติศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยให้ชาวต่างชาติและก็ประชาชนเนี่ยได้เข้าชมกันแบบฟรีๆเลย
อืม ค่ะ ใช่ค่ะเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ สิบห้า ปีในการที่ตั้งวันนี้ขึ้นมาบัญญัติวันนี้ขึ้นมาว่าเป็นวันพิพิธภัณฑ์ไทยนะคะสิบเก้ากันยายนค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ปีนี้ครบรอบ สิบห้า ปีของการประกาศให้วันที่ สิบเก้า กันยายน เป็นวันพิพิธภัณฑ์ไทย ทางสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ กรมศิลปากร จึงร่วมมือกับอุทยานการเรียนรู้หรือ ที เค Park เตรียมจัดงานวันพิพิธภัณฑ์ไทย สิบห้า ปี การสถาปนาวันพิพิธภัณฑ์ไทย ที่งานนี้จะมีขึ้นรวม สาม วันครับ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า กันยายนนี้ ซึ่งตลอดทั้ง สาม วันจะเปิดให้เข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โดยยกเว้นค่าธรรมเนียมมีการจัดกิจกรรมแรลลี่ทะลุมิติค้นหาตัวตนในพิพิธภัณฑสถาน กิจกรรมพิพิธภัณฑ์สัญจร และเปิดตัวหนังสือชุดทะลุมิติค้นหาตัวตน ซึ่งสำนักงานอุทยานการเรียนรู้หรือ ที เค Park จัดทำขึ้นตามข้อตกลงความร่วมมือกับกรมศิลปากร ที่ในหนังสือมีการเล่าเรื่องราวหลากหลาย และใช้โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สี่สิบสี่ แห่งทั่วประเทศ เป็นตัวเล่าเรื่องอย่างง่ายๆ แบบสารคดีเชิงความรู้และสนุกสนานเพลิดเพลิน ที่จัดทำออกมา สาม เล่มคือ กินอยู่อย่างไทย คนก่อนประวัติศาสตร์บนดินแดนไทย โปสการ์ดเล่าเรื่องปัจจัยสี่ของชีวิต นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวสื่อการเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ชุดขุมทรัพย์ของแผ่นดิน โดยนำข้อมูลจากเอกสารสำคัญจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติ และหนังสือสำคัญจากหอสมุดแห่งชาติ มาเผยแพร่ในรูปสื่อดิจิทัลเป็นครั้งแรก
คุณอยู่ที่ไหนพิพิธภัณฑ์อยู่ที่นั่น ก็คือจะนำพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆที่เป็นความรู้เนี่ยไปเข้าสู่ประชาชนนะครับเมื่อกี้นี้ก็มีการนำเสนอเรื่องรถพิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่นะฮะพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่จะจัดนิทรรศการในอุทยานการเรียนรู้ที่ศูนย์การค้าบ้างหรือที่โรงเรียนต่างๆอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะเกิดขึ้นนะครับในเชิงรุกที่จะให้ประชาชนโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนเนี่ยมีโอกาสที่จะรับทราบแล้วก็เห็นคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมนะที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับ
ตัวผู้ใหญ่
นอกจากนี้ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ กรมศิลปากรยังจะเปิดพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ และอุทยานประวัติศาสตร์ทั่วประเทศ ให้ประชาชนและชาวต่างชาติเข้าชม โดยยกเว้นค่าธรรมเนียมเป็นกรณีพิเศษด้วยครับ
ประยุกต์ใช้ต่อไปในอนาคต
ค่ะ
ค่ะขอส่วนตัวนิดนึง
ว่า
อ้าวคุณนาพี่กับแม่พี่เนี่ยก็ทำงานเกี่ยวกับศิลปากรแล้วก็พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเหมือนกันแล้วพี่เนี่ยก็จะแบบไปวิ่งเล่นอยู่แถวแถวพิพิธภัณฑ์นี่แหละ
อืม จริงเหรอ
ใช่ตอนเด็กอย่างตอนเด็กๆนี่สงสัยนะพี่ดูอยู่นะโอ้สงสัย
ซึมซับบรรยากาศงี้ อ่ ต้องภูมิใจแน่เลยนะคะ
อ่านะพี่อยู่แถวแถวสุพรรณไงคะอยู่ศิลปากรที่สุพรรณบุรีแล้วเขาก็เนี่ยแหละตอนเด็กๆพี่ก็จะไปวิ่งเล่นอยู่แถวแถวนั้น
ค่ะ อืม ก็คือว่าเหมือนเขาเปิดให้ชมฟรีเนี่ย ก็อยากจะกระตุ้นให้คนเนี่ยเข้าไปสนใจในการศึกษาหาความรู้มากขึ้นเนาะแต่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าสิพี่แจง
อืม ใช่ ทำไมล่ะ
ก็แหมคนสมัยนี้อาจจะอยากไปเดินห้างมากกว่าไปเดินพิพิธภัณฑ์หรือเปล่า
<chuckles> ไม่แต่ก็แล้วแล้วแต่คือคุณผู้ชมคะมันน่าแปลกนะตรงที่ว่าบางทีคนไทยเนี่ยอาจจะหลงลืมไปนะอย่างฝรั่งเนี่ยเขามาเนี่ยเขาต้องมาดูเลยนะศิลปะเนี่ยมันเป็นยังไงอยากจะเข้าวัดไปดูหรืออยากจะเข้าพิพิธภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ไปดูว่าเอ๊ะของเก่าดั้งเดิมที่มีมาแต่สมัยโบราณที่โหคนโบราณอ่ะเขาทำมาได้ขนาดนี้แล้วเป็นศิลปะที่ยังงดงามอยู่อ่ะ
เออ ค่ะ
แล้วสามารถเก็บมาได้จนถึงตอนนี้มันมีอายุกว่าร้อยร้อยปี
อืม นั่นสิ แต่อีกประเด็นหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตนะคะ ก็คือว่าอย่างในมุมของเราเงี้ย ในมุมของส่วนตัวนะ ก็คือเหมือนเราเป็นคนไม่ค่อยมีความรู้ไง
อืม ค่ะ
ดูก็ดูไม่รู้เรื่อง ก็เลย เออไม่ดูดีกว่า
อืม
อะไรอย่างงี้ ถ้าเกิดว่าเรามีการเผยแพร่ความรู้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างเช่นแบบเครื่องปั้นดินเผาอันหนึ่งเงี้ย เรารู้ประวัติอะ เราก็จะสนใจมันมากขึ้นนะ
ใช่ก็จริงๆใช่แล้วค่ะเพราะว่ามันจะได้ยังคงอยู่กับเราไปนานๆนะคะ
ก็ช่วยกันรณรงค์แล้วกัน ค่ะ อืมใช่ค่ะ เข้าไปก็อาจจะมีไกด์นะคะที่เขาพาเรานำเที่ยวด้วย ก็ไปกันได้เลยค่ะทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของเคเบิลทีวีอย่างพวกเราบ้างนะคะกับดาว่เทียมที่เขาเนี่ยได้มารวมตัวกันเหมือนเป็นการผนึกกำลังนะที่จะมาสัมมนาให้
ใช อืม ค่ะ
เคเบิลทีวีของเราเนี่ยมีเนื้อหามีประเด็นแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารที่ดีขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นด้วย
ใช่แล้วค่ะกับโครงการที่มีชื่อว่าสื่อโทรทัศน์เคเบิลทีวีไทย
ค่ะ ค่ะ
ร่วมสร้างสุขภาวสุขภาวะชุมชนนะคะเราไปชมงานนี้กันค่ะ
อืม ค่ะ
โครงการนี้มีชื่อว่าสื่อโทรทัศน์เคเบิลทีวีไทยร่วมสร้างสุขภาวะชุมชนค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยได้จัดขึ้นเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการเคเบิลทีวี โดยเขาจัดเป็นสัมมนาเชิงปฏิบัติการนะคะ และได้รับการสนับสนุนจากสสส หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เพื่อได้พัฒนาประเด็น เนื้อหา ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในแง่สุขภาวะที่ดีให้กับคุณผู้ชมค่ะทั้งนี้ก็เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นต่อสังคมนะคะ พร้อมกับยังเน้นย้ำในเรื่องของการผลิตรายการข่าวและสารคดีที่มีคุณภาพอีกด้วย ทางด้านของวิทยากรที่มาร่วมเวิร์กช็อปในครั้งนี้ ก็มีทั้งคุณอลงกรณ์เหมือนดาว และทัปปนีเอียดศรีชัย ในหัวข้อเรื่องกว่าจะเป็นข่าว กว่าจะเป็นสารคดี โดยประสานอิงคนันจากทีวีบูรพาค่ะ ร้อยเรียงสคริปต์โดนใจโดยคุณรุ่งทิพย์ธีระวงศ์ผู้เขียนบทละครและสารคดี สุริยนต์จองลีพันธ์จากบริษัทป่าใหญ่ครีเอชั่นก็มาร่วมพูดคุยกันในสาขาศาสตร์และศิลป์การถ่ายทำและตัดต่อค่ะ ทำงานนี้นะคะยังได้การอำนวยความสะดวกกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตข่าวทั้งหมดในการทำเวิร์กช็อปจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตด้วยค่ะ ส่วนบรรยากาศของการเวิร์กช็อปครั้งนี้ก็เต็มไปด้วยความตั้งใจของทีมข่าว ทั้งช่างภาพ ผู้สื่อข่าว ทีมงานจากสถานีเคเบิลทีวีที่เดินทางมาจากหลายๆจังหวัดทั่วประเทศ ภายในงานนะคะยังมีการมอบโล่รางวัลและใบประกาศเกียรติคุณสำหรับสถานีเคเบิลทีวีที่ส่งผลงานเข้าประกวดก่อนหน้านี้ ทั้งสารคดีเรื่องประเด็นผู้หญิงกับบุหรี่ที่บริษัทแสนสุขวิชันและ เอ็ม เอส เอส พิษณุโลกได้รับรางวัลชมเชยค่ะ ประเด็นสร้างเสริมสุขภาวะรางวัลชนะเลิศนะคะได้แก่ เอ็ม เอ็ม เอส ฉะเชิงเทรา รางวัลชมเชยได้แก่ราชบุรีเคเบิลทีวีค่ะ แถมงานนี้นะคะยังมีการเปิดโอกาสให้กับผู้เข้าร่วมโครงการได้ลงพื้นที่ถ่ายทำจริงในชุมชนอบต.คลองสี่พื้นที่ต้นแบบรณรงค์สุขภาวะดีไร้แอลกอฮอล์ด้วย นอกจากนี้ค่ะยังมีข่าวดีสำหรับผู้ประกอบการเคเบิลทีวีทั่วประเทศที่สนใจจะนำเสนอผลงานเชิงสร้างสรรค์นะคะนำเสนอเรื่องราวของสุขภาวะที่ดีส่งเข้าประกวดกันได้ค่ะกับสมาคมเคเบิลทีวีโดยมีกำหนดส่งผลงาน สิบห้า ตุลาคมนี้และเขาจะประกาศผลกันในเดือนพฤศจิกายน โดยรางวัลชนะเลิศนะคะก็จะได้รับการสนับสนุนผลิตรายการต่อไปพร้อมทางสมาคมจะนำผลงานไปเผยแพร่ทางสมาชิกเคเบิลทีวีช่องต่างๆค่ะสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะ ก็แถวคลองสี่แถวเส้นคลองเนี่ยถือได้ว่าเป็นแหล่งของวิทยุชุมชนอีกอีกแหล่งหนึ่งเลยนะที่แบบเกิดขึ้นมาเยอะมากแถวนั้นค่ะ
อืม ค่ะ ก็เลยไปจัดงานกันแถวๆนั้น
ใช่ค่ะ เขาก็ตระเวนกันไปทั่วๆนะคะ
ค่ะ
ก็ใครนะคะที่สนใจเนี่ยอยากจะเข้าร่วมอบรมเนี่ยก็คงจะผ่านพ้นไปแล้วแหละ แต่ว่าก็ฝึกฝนหมั่นฝึกฝนฝีมือนะคะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ Mango Mojo ของเรารับสมัครอยู่ไง
ใช่แล้วค่ะง่ายๆก็แค่
ค่ะ
เอ่อเข้ามาที่เว็บไซต์ mango ที
ค่ะ
วี ดอท ที วี นะคะรับรองว่าตรงนั้นเนี่ยก็จะเห็นหน้ากุ๊กกิ๊กกับเพื่อนๆนะอยู่ในนั้น <chuckles>
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะก็เข้ามาสมัครกันได้นะคะ เพื่อมาร่วมกันเวิร์กช็อปนะคะ เขารับแค่
อืม
ยี่สิบ คนเท่านั้นเอง
ค่ะก็รีบๆกันหน่อยแล้วกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้เราต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมามันใหญ่มากกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ